It's not dream. I think we can do it. ข้ามความกดดันไปได้ดีค่ะ
ปลดล็อกแล้วไทยชนะเซอร์เบีย 3-2 เซตค่ะ คลิปนี้อาจมีน้ำตานะคะ วันที่ 2 มิถุนายนนะคะ เมื่อวานนี้ไทยพบเซอร์เบียในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 และเอาชนะเซอร์เบียมาได้ค่ะ วันนี้มีหลายเรื่องที่จะพูดนะคะ อยากพูดมากก่อนจะไปเข้าเรื่องขอให้ทุกคนมาดูสถิติที่ทีมไทยพบเซอร์เบียค่ะ สถิติล่าสุดก็คือ 5 สถิตินะคะที่ไทยพบเซอร์เบียในเวิลด์กรังด์ปรีซ์ปี 2017 ไทยแพ้ให้เซอร์เบียค่ะเนชั่นลีกปี 2018 ไทยก็แพ้ให้เซอร์เบียค่ะเนชั่นลีก 2019 ไทยเอาชนะเซอร์เบียมาได้ แล้วในรอบคัดโอลิมปิกไทยก็แพ้ให้เซอร์เบียค่ะเนชั่นลีกปีที่แล้วนะคะ ไทยก็แพ้ให้เซอร์เบียค่ะ และมารอบนี้ไทยชนะเซอร์เบีย 3-2 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้นะคะ ปี 2022 ไทยเป็นคู่แรกที่มีการแข่ง 5 เซตไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่เก่งที่แข่ง 5 เซตอ่ะให้มองอีกมุมหนึ่งเลยว่าแสดงถึงความพยายามที่ไม่มีที่สิ้นสุดต่างหาก และความพยายามนี้เองมันส่งผลสัมฤทธิ์ให้ประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อขอแวบให้มาดูคอมเมนต์ต่างชาตินะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมไทยเพียบเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ว้าว ฉันว่าประเทศไทยจะได้ไปโอลิมปิก ฉันเกือบร้องไห้ พวกเขาได้รับชัยชนะ ฉันรักทีมไทย ฉันเชียร์จนร้องไห้น้ำตาไหล ความรักจากประเทศเพื่อนบ้านฟิลิปปินส์ ทีมไทยเป็นทีมที่ทำให้ฉันเซอร์ไพรส์มาก ฉันเชื่อว่าพวกเขาสามารถทำได้ดียิ่งขึ้นอีก ทักทายจากตุรกี นี่เป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของทีมไทยที่ทำให้ทีมมาลำดับ 5 ของโลกพ่ายแพ้ได้ พระเจ้า ทีมไทยทำได้น่าทึ่งมาก ทั้งเกมรุกเกมรับเกมเร็ว มันสุดยอดมาก รักมากๆนะจากประเทศเกาหลี ช่างเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ที่ทีมไทยได้เผชิญหน้ากับแชมป์ยุโรปอย่างเซอร์เบีย ฉันคิดว่าพวกเขาจะทำได้ดีมาก ในการเล่น VNL มาทั้งหมด ฉันยินดีด้วย มาดูกันว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายของอังการาได้หรือเปล่า ต้องพูดได้เลยนะคะว่าเซอร์เบียเนี่ยเป็นแชมป์โลกในปี 2018 นะคะ คือครั้งที่ผ่านมา และปีนี้เราก็จะเจอกันในชิงแชมป์โลกอีกครั้ง ประมาณเดือนกันยาถึงตุลานะคะ การชนะแชมป์โลกได้ถือว่ายากมาก ขนาดแอดตั้งโพลว่าใครจะชนะ หลายๆ คนยังบอกว่าขอให้ได้เซตก็พอแอด ขอไม่ทายนะ คือแอดเข้าใจเลยอะแต่เห็นไหมคะ แอดพูดเสมอว่าไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่างอยู่ตรงหน้า เกิดขึ้นตรงหน้า และสถานการณ์ข้างหน้าล้วนๆ เชื่อว่าไทยทำการบ้านเยอะมาก เข้มข้นมาก และเชื่อว่าเซอร์เบียก็อาจจะประมาทไทยด้วย ภาพนี้คล้ายกับที่เกิดขึ้นมาแล้วในการแข่งขันที่ไทยพบกับจีน แม่กิฟวิลาวันเคยพูดว่า ตอนนั้นเราเข้าสนามแล้วซ้อมก่อนแข่งในสนามหนักมาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าจีนคือหนักที่สุด เราก็ไม่ได้คิดอะไรตั้งใจซ้อมในสนามเพื่อเตรียมแข่งให้มากที่สุด แม่กิฟบอกอีกว่าส่วนจีนนะหลายคนก็ไม่ลุกมาซ้อมนั่งอยู่ข้างสนามกัน เขาคงคิดว่าเขาชนะเราแน่ๆ นี่แหละค่ะ มันสื่อให้เห็นว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นทำมากเท่าไหร่ก็ได้ผลกลับมามากเท่านั้นนะคะ เซอร์เบียเป็นทีมที่ตัวสูงมากนะคะ สูงกว่าไทยอยู่แล้ว แต่ก็ยังจำคำที่นุศรา ต้อมคำพูดได้ว่า ทำจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น เราตัวเล็ก เราต้องเน้นรับบอลเน้น speed บอลให้ไว แต่วันนี้นะคะ สิ่งที่พวกเราเห็นมาเต็มทุกรูปแบบทุกไม้เด็ดจริง ๆ ค่ะ ยิ่งเกมบล็อกของไทยนัดนี้คือที่สุด ทุกคนช่วยกันทั้งทีมจริง ๆ ทุกคนทำหน้าที่ทุกอย่างได้จริงๆอะค่ะวันนี้ เห็นแม้กระทั่งพรพรรณเป็นคนตบเอง พรพรรณเป็นคนบล็อกเอง บุ๋มบิ๋มตบ บุ๋มบิ๋มบล็อก บีมตบ บีมบล็อก ทัดดาวเตยปิยนุชคือทำหน้าที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวมาก แล้ววันนี้สิ่งที่เห็นในการแข่งขันที่เกมที่ค่อนข้างที่จะกดดันเนี้ยคือ ถ้าใครดูนะคะจะเห็นโค้ชด่วนอยู่ข้างสนาม และคอยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนดีมาก เมื่อนักกีฬาตบติดบล็อก โค้ชยิ้มค่ะ และพูดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร และเมื่อ technical timeout นะคะ โค้ชพูดว่าให้ทุกคนมั่นใจในตัวเอง ควบคุมตัวเองให้ได้ มีสติ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นเพื่อนในทีมด้วย คือพอดูการแข่งขันแล้วคะแนนมันสูสีมาก สิ่งที่โค้ชด่วนทำได้ไม่ใช่บอกว่า เฮ้ย ตีไปทางนู้นสิทางนี้สิทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ แต่เนี่ยแหละค่ะ โค้ชกลับเลือกพูดว่าให้เชื่อมั่นในตัวเองและในเพื่อน เห็นแบบนี้แล้วจะร้องไห้นะคะ สถานการณ์ในตอนนั้นคงกดดันมาก ขนาดพวกเรานั่งดูนั่งเชียร์ยังแทบจะไม่ไหวเลยค่ะ แล้วตัวนักกีฬาในสนามคงจะทวีคูณมากขึ้นกว่านี้ล้านเท่า ต่อจากนี้อยากให้นักกีฬาทุกคนมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องฟังเสียงใครที่จะมาว่าแล้ว มากขึ้นได้เลยค่ะ มั่นใจพูดออกมามั่นๆได้เลยว่าทำได้ชนะได้แน่นอน พวกเราชอบมาก ชอบให้น้องๆทุกคนมั่น เพราะความมั่นใจของพวกน้องๆนี่แหละค่ะ มันเป็นแรงผลักดันให้มาถึงตรงนี้ได้ อันดับโลกของไทยหลังจากการแข่งขันกับเซอร์เบียเสร็จจากขึ้นมาอันดับ 16 แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 15 ค่ะ และจะมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนเชื่อมั่นมาก ขออวยยศให้นักกีฬาหน่อยค่ะ คนไทยนะคะ อย่าลืมเชียร์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยกันเยอะๆ นี่เป็นเพียงแมตช์ที่ 2 เท่านั้น ยังมีอีก 10 แมตช์เลยค่ะ ขอให้ชนะทุกคู่ทุกแมตช์ในการแข่งขัน แฟนวอลเลย์บอลพร้อม support และคอยส่งกำลังใจให้ตลอด พรุ่งนี้วันที่ 4 เวลา 4:45 นะคะ ไทยพบเบลเยียม ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 เบลเยียมเคยแข่งกับเซอร์เบียมาแล้วนะคะ และแพ้เซอร์เบียด้วยคะแนน 3-1 เซตค่ะ ดังนั้นเราชนะเซอร์เบียมาแล้ว เบลเยียมก็คาดว่าไม่น่าห่วงอะไรมาก ขอให้ทำให้เต็มที่ก็พอ ทุกคนรู้ไหมคะ พอไทยชนะเซอร์เบียในเซตที่ 5 เมื่อวานได้ปุ๊บ น้ำตาไหลทันที คือมันปลดล็อกได้จริงๆ ทำให้ชาวโลกรู้ว่า ตัวเล็กพริกขี้หนูแบบนี้ แต่เต็มเปี่ยมด้วยพลังอันทรงคุณค่ามาก นี่แหละค่ะ ทัพนักตบลูกยางสาวไทย
ปรบมือค่ะ ปรบมือ
ใครดูการแข่งนัดที่ไทยพบกับเซอร์เบียแล้วมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่าเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยชุดการแข่งขัน VNL 2022 นี้นะคะเล่าสู่กันฟังเลยค่ะ แอดชอบตอบชอบคุย